ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะป้าแสงพารวยค่ะจะจากที่ว่าได้มีการแจ้งเนาะค่ะว่ามื้อนี้เจ๊แพรเพิ่นสิมีการปล่อยอ่ารับเจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ คือเพิ่นได้ให้มาติดตามในวันที่ สิบสองเนาะค่ะเนาะมื้อนี้เพิ่นก็มาตามนัดเด้อค่ะจั่งใดก็มารับชมนะคะสำหรับเจ๊แพรว่าเพิ่นสิให้แนวทางของล้านเปอร์เซ็นต์เพิ่นจั่งใดอ่าเชิญ เอฟ ซี มารับชมได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้เจ๊แพรเพิ่งเลิกจากทำงานมานะครับอ่ะเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวได้จ้าค่ะ
ครับ เดี๋ยวไปติดตามน้ำกันนะครับครับเจ๊แพรมาถึงแล้วนะครับ รอติดตามน้ำกันนะครับ
มาเที่ยวนาค่ะ
เพราะว่าเอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ
เดี๋ยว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 โทรเอาเดี๋ยว
เพิ่นให้มาติดตามเจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเจ๊แพรมาตามนัดนะครับ วันนี้เป็นวันที่สิบสองนะครับ
โทรศัพท์มา โอ้โทรศัพท์
อ่ะรอแป๊บนึงนะครับ รอทีมงานหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าทีมงานมาหลายๆนะครับ เพราะว่ามารอรับนะครับ
มาถ่ายเจ๊แพ้รถเต็มบ้านนะพ่อเบิ้งพ่อ
ตัวเลข ครับโอ้สังเกตดีๆด้วยครับเด้อ
พุ่นอ่ะทีมงานจอดเต็มบ้านนะพุ่นอ่ะ
สังเกตรถนะครับ จะมารอนะครับ ตัวเลขแนวทางของเจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
ฮะ ทางไหนเจ๊น้ำมังกรเจ๊
แจ้งมันไหม แกนว่าเอาสองตัว
เอฟ ซี ก็โทรมาหาเจ๊แพรนะครับ เจ๊แพรปล่อยให้ทาง เอฟ ซี เรียบร้อยนะครับ
เออเดี๋ยวขอยจะกดลงเออเออเออ
เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เจ๊แพรล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ
อ่าเขาสิเขาจับหลักศูนย์กับหลักสี่บ่
โอ้ยยุ่งเลย
รอแป๊บหนึ่งด้วยครับเดี๋ยวเพราะว่าเจ๊แพรเพิ่นก็คุยกับทาง เอฟ ซี อยู่นะครับเพิ่นคุยกับทาง เอฟ ซี บอกตัวเลขแนวทางให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับ
เพิ่นนั่งหาข่อยอยู่จิ
เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
โทรหาเจ้าของตัวเลขอยู่
อ่าเออ
โทรหาสายรับอยู่นี่นี่แหละตัวรับแขกเนี่ยตัวนั่งโทรหาอยู่นี่
เอาเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ
โอเคโอเคโอเค เดี๋ยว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 กดเบิ่งเลขก่อน
เอา
นี่ก็เลยอืมมุงก่อนละถ้าเย็นดีเนี่ยมีแห้งมีแห้งก่อน
เอา
ตัวเลขแนวทางของเจ๊แพร
เพิ่นว่าเจ๊แพ้นะต้องให้เจ๊ตังมา
อืม
คันเจ๊ตังมาจะค่อยถือเพิ่นว่า
จะว่าจะได้ก็เมื่อนั้นจะว่า
อ่ะ อ่ะเมื่อนั้นน่ะ
มาบ่เจ๊ตังบอก
มามาบ่เจ้าสิเอาบ่เลขอ่ะ
จ้า
<laughs> บอกบอกเกตังมาอยู่
ถ้าบ่มากก็บ่ได้แล้วเจ๊แพรเอิ้นปานนี้เนาะมันต้องได้งวดนี้ต้องได้สามโตบ่คือจังได
อืม
จ้าได้สามตัวแทนละงวด
มั่นใจว่างวดนี้
มั่นใจมั่นใจ
ค่ะ
เลขนี้ต้องมีเก้าหลัก
ฮะ
มีเก้า
เลขเลขหลักได้มาแล้วเนาะ
เลขหลักนั่นคือ
เลขเลขเลขหลักได้
คือ
ศูนย์กับสี่
ศูนย์กับสี่เนาะ
อ๋อเมื่อนั้นปล่อยไปแล้ว
ออกออกคลิปให้พี่น้องเบิ่งไปแล้ว
บอกบอกซื้อว่าได้มาแต่ศูนย์กับสี่แต่ว่า ล้านเปอร์เซ็นต์เนี่ยยังบ่ทันได้มา บอกไปไปมื้อนั้นแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามื้อนี้ได้มาแล้วล้านเปอร์เซ็นต์นะ
ได้มาแล้วจ้า
เอาพี่น้อง
เลขลับทางไกลนะคะของเจ๊แพรนะคะ เอฟ ซี วันนี้มาติดตามถึงที่นะคะตอนนี้เราอยู่ที่บุรีรัมย์นะคะ
หลังจากรอคอยกันทั้งประเทศ
ค่ะ
รอเลขลับทางไกลเจ๊แพร
มีใครรอบ้าง
เลขวิ่งล้านเปอร์เซ็นต์
มีผู้ใดรอแน่คอมเมนต์มาเลยเด้อพี่น้องนะคะมีใครยังติดตามเจ๊แพรบ้างใครที่ให้กำลังใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ตัวจริงเสียงจริงด้วยครับเลย
เอาเริ่มเริ่มตัวแรกเลยเลขหลัก
เจ๊แพรตัวจริงด้วยครับเนี่ย
อ่ะเอาเอาเอาเริ่มตั้งแต่เลขหลักเลยเพราะว่าบางคนอาจจะบ่ได้เห็นคลิปแรกเนาะ
เลขหลักได้ จ้า เลขหลักกับศูนย์กับสี่
ค่ะ
อ่าเดี๋ยว
ศูนย์กับสี่
หลัก
อ่าเอฟซีเขียนไปพร้อมๆกันก็ได้นะครับ
เขียนเลยหลัก มาเขียนเลย
เขียนไปพร้อมกันค่ะ เอฟ ซี
หลักศูนย์กับสี่
เลขหลักศูนย์
หลัก
แล้วก็สี่นะคะ ค่ะเจ๊ ตัวใดอีก
เลข ล้านเปอร์เซ็นต์มือเก้าจ้ามาเก้า
ล้าน
วิ่ง
วิ่งเก้าล้าน
เปอร์เซ็นต์วิ่งเก้าตัวเดียว
จ้า
เลขล้านเปอร์เซ็นต์นี่มาแล้วมื้อนี้
วิ่ง วิ่งยังก็
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
เอา
ค่ะ
เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเพิ่นจะจับคู่ตัวใดนะครับ
อ่ะเดี๋ยว จับคู่แล้วก็สองตัวสามตัวสิเป็นตัวไหนเนาะ
ศูนย์กับ
เก้าล้านเปอร์เซ็นต์ของวันนี้
ศูนย์ศูนย์สอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนบนท่าน
จ้าจ้า
อ่า
สามตัวมีเจ็ดชุด
สามตัวมีสองสอง
มีสอง
สองตัวไม่กี่ชุด
เดี๋ยวเดี๋ยวสิเว้าออกไปเอง
อ่ะครับครับ
มันบ่หลายดอก
สิสิกา
ครับครับ
มันบ่หลาย
กระดาษเขียนมาถือเจ้
บ่มันบ่หลายดอก
ครับครับครับ
อ่ะสามตัวสองชุด
มันบ่หลาย
สามตัว
สามตัวสองชุด
สามตัวสองชุดสองตัวกี่ชุด
สอง
สี่สี่
เป็นสี่ชุด
สี่ชุด
สามตัวสองชุดสองตัวสองชุดเอ้ยสี่ชุดอ่ะที่ได้กาถืออ่าสามตัวมีตัวไหน
สี่แมน อ่ะจะได้การหนากระดาษให้เจ๊
จ้าจ้า
แน่
พอดี
จ้า
อ่ามีตัวไหนแน่
สามตัวก่อนค่ะเจ๊
แปด เก้าศูนย์
แปด เก้าศูนย์
แปดเก้าศูนย์ สองเก้าสี่
สองเก้าสี่
โอเคสามตัวมีสองชุด สองตัวเนี่ยวันนี้
เก้าสี่ เก้าสี่กับเก้าศูนย์
มีสี่คู่
เก้าศูนย์กับเก้าสี่
ยับไปอีก
เก้าสี่แล้วก็
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
อันนี้เป็นชุดเน้นบ่ครับเจ๊แพร
จ้า
อืมเป็นชุดเน้น
เก้าศูนย์แล้วก็ ศูนย์สอง
เขียนอย่างเร็วเราด้วยเนี่ยพี่น้องใจเย็นเด้อ
ค่ะ
ศูนย์สองกับ ศูนย์เก้า
หืม
ศูนย์เก้า
มันมีเก้าศูนย์เหรอเด้นี่
เออเอาตัวไม่ใส่ที่สั่ง
ฮะ
เอาตัวไหนเก้าศูนย์มีแล้ว
อ๋ออ๋ออ๋อเอาสี่
สองเก้า
เอาสี่เอาสี่สามจ้ะสี่สามใส่
หืม
สี่สาม
มาแต่ใส่น้อสี่สาม
เอากับมันก็ศูนย์กับสี่นี่เด้
เโอ้เลขหลักเป็นเนาะ
อ่า
สี่สาม
เอาสี่สาม
สี่เป็นหลักก็เลยเป็นสี่สามบ่เจ๊
จ้าสี่เป็นหลักก็คือสี่สาม
มา ถ้าพี่น้องเขียนไปพร้อมกันนี่ได้ตัวเลขแล้วเรียบร้อย
แมน
แต่ผู้บ่ได้เขียนอาจจะจำบ่ได้
อ่ะเจ๊แพรก็มาตามนัดนะครับ
เลยเขียนให้เบิ่ง
ผู้บ่ได้เขียนกับเบิ่งของเฮาก็ได้
จ้า
อ่าผู้บ่ได้เขียนก็รอเบิ่งอ่า
ให้เพิ่นวงกลมตัวใดเนาะบาดนี้
ที่นี่ วงกลมเรียบบาดนี่เอาเทีเดียวให้มันแล้วค่อยโชว์ตัวเลขเนาะ
ค่ะ
จะวงตัวไหน
สีแดงๆนี่บ่
วงตัวไหน
พี่น้องเบิ่งอย่างจะเฝ้าจะเฝ้าด่าเด้อพี่น้องเด้อจะเฝ้าชม
สีแดงๆมีอยู่ครับ
โอเคอ่ะ
เด้อ
อ่า
ได้แล้วได้แล้ว
อ่ะให้วงกลมตัวไหนเจ๊
เก้าสี่
เก้าสี่นะคะเอฟซี
จ้าเก้าสี่ เมื่อป้าหันมันออกสี่หกแล้วมันสิหันหัวไง
แม่นบ่
อืม มันจะกลับหัวเป็นเก้าสี่
หัว
จ้า เน้นเน้นเก้าสี่
ตัวเดียวบ่
สามตัวได้เจ็ด
สามตัวนี่ศูนย์เก้าศูนย์เอ้ยแปดเก้าศูนย์
สามตัวแปดเก้าศูนย์ค่ะ
อ่ะ ลักษณะเป็นในๆว่าสิเป็นบนเป็นล่างอยู่เด่น
ถือว่าเจ๊
แปดเก้าศูนย์ถือจ้าถือถือ
วิ่งเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
บ้าหันมันออกหลักอยู่เด้
หืม
บ้าหันหลักศูนย์กับหกเป็นบ่หลักมันก็เลยมาสี่หก เอาไปนำตาหาหาหกเนาะไปซื้อตาหาหก
ค่ะ ค่ะ
มันออกสี่หก
อืม
ผิดแต้มเลขสามตัวกับผิดแต้มเดียว
แต้มหนึ่ง แต้มเดียวเนาะ
อืม
แมน
อ่ะก็เป็นอย่าง เอฟ ซี มาให้โอกาส
วันนี้บ่ให้หลายเด้นี่วันนี้บ่
ฮะ
บ่หลายบ่หลาย
ให้หลาย
เท่าไหร่ค่ะ เอฟ ซี
ไปกลับบนรางน้ำเด้อพี่น้องไอ้ตัวสองตัวเพิ่นนั่น
โท เพิ่นมาจังไดเนี่ยเจ้าของเลขเพิ่นมาจังไดเนี่ย
เพิ่นให้มาแค่สองตัวซะมันล่ะเก้าสี่กับเก้าศูนย์ซะแม่
อืม
อื
อืม
มเพิ่นให้แค่นี้
ให้แค่ให้แค่สองตัวก่อน
เจ้าของเลขมันเน้นมาบ่
แมน
เก้าสี่กับเก้าศูนย์
แมนโทรไปบ้านให้ไปซ้ำนั่นล่ะอันนี้คือเน้นเน้นเข้ามาคือหลักสี่กับหลักศูนย์ซื่อ
ค่ะ ค่ะ
อืม ที่คุยโทรคุยกันเมื่อกี้เนี่ยนะ
จ้า
เป็นอาจารย์บ่ครับเจ๊แพร
บ่จ้าเพิ่นก็ได้มาคือกันนี่ล่ะเพิ่น
ครับ
ก็ทำงานคือกันนี่ล่ะจ้า
ครับเพิ่นได้มาจากงวดเหรอครับ
แต่เพิ่น
เพิ่นได้มาตลอด
โอ้ได้มาตลอดแม่นบ่
จ้า ได้มาตลอด
แต่เพิ่นบ่อยากเปิดเผยตัว
อ๋อก็เพิ่งมาแบ่งปัน
นะ
ก็เลยบอกว่ารับทางไกล
จ้า
ครับ
เพิ่นให้มาตลอดตลอดตั้ง
แต่ว่าเจ๊แพ้ได้มานี่เพิ่นมาเอ่อ
นะชัวร์เลย
แบ่งปันต่อ
หลายปีแล้วเนาะ
อ่ะ
เพิ่งเงินจะหลุดเนาะ
จ้า
อ่ะเขียนแล้วแล้วอ่ะโชว์เลยครับ
อ่ะเดี๋ยวตัวเลขของเจ๊แปรนะ
นะเพื่อ
อ่ะ
เป็นการบ่เสียเวลานะครับ
คะใครเห็นก็แคปหน้าจอไว้นะคะ เอฟ ซี ใครที่จดไม่ทันเนาะ
นะ
ตัวเลขที่รอคอยนะครับหลายๆคนก็รอคอยเนาะเพราะว่าได้แจ้งข่าว
ผู้ใดติด
เอฟ ซี ไปแล้วนะครับว่าเจ๊แพรจะปล่อยวันนี้นะครับ อ่ามื้อนี้เพิ่น ที่จริงนัดเพิ่นแต่เว้นกว่านี้อยู่เพิ่นติดภารกิจอยู่เพิ่นก็เลยมาค่ำจักหน่อยแต่
อย่างงานศพ
อ่าแต่ทันอยู่พี่น้องทันอยู่เพราะว่ามื้อนี้ ยังเหลืออีกหลายมื้อเนาะ หลังจากถ่ายทำแล้วนี่ก็ยังมีเวลาให้พี่น้องได้ลงทุนหลายมื้ออยู่
ไปซื้อไปซื้อลอตเตอรี่เนี่ย
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
จ้า
สนับสนุนรัฐบาล อ่ะ
ให้บ่หลายงวด
ตัววิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเก้าตัวเดียว
ล้านเปอร์เซ็นต์
เออแต่ว่าเลขหลักนี่ก็อย่าลืมเด้อถ้าจะเอาไปวิ่ง เนาะศูนย์กับสี่นี่ เอา
ค่ะ
เอาแคปได้แคปเลยนะครับ
อืม
อ่ะ
แคปหน้าจอแคปหน้าจอพี่น้อง
อ่ะ
อืม
อ่าได้ทุกกล้องแล้วใช่ไหมวันนี้กล้องมาเยอะนะครับทีมงานมากันเยอะ
อืม
ครับ
อ่ะจังใดก็เป็นเพียงแนวทางนะครับตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้ามีสิทธิ์หลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทั้งช่องนำเสนอให้เจ๊แพ้เพิ่นได้มาสิเพิ่นก็บอกไปตามนี้เจ๊แพ้กับบ่ฮู้กันว่าตัวใดมันสิออกหรือบ่ออกนะครับ
ค่ะ
จ้า
แต่ว่าตามสถิติที่ผ่านมาตัวเลขของเจ๊แพร เข้าตลอดนะครับ
ครับ
อ่าเพิ่นก็มาแบ่งปันก็ถือว่าเป็น อ่าแบ่งบุญเนาะเป็น เป็นสะพานบุญให้เนาะอ่าผิดถือว่าว่ากันนะครับมักชอบจังค่อยเอาบ่มักบ่ชอบเบิ่งแล้วก็ผ่านๆเนาะเลื่อนผ่านนะครับอ่าจังใดก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
โอเค
ค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีคร
ขอบคุณเจ๊แพัร
บ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ครับอีก
ค่ะสำหรับเอ่อแนวทางที่ เจแพรเพิ่นได้ให้แนวทางของลับล้านเปอร์เซ็นต์เนาะคะเจแพรล้านเปอร์เซ็นต์ไป จังใดก็ขอขอบคุณนะคะ ทีมงานนะคะ บุญธรรมนำโชคกับเจตังพารวยและเจตังคนผู้ไทยเนาะค่ะได้แบ่งปันแนวทางมาพร้อมกับขอบคุณทีมงานเนาะค่ะ อ่า ทีมงานของยูทูบเบอร์จิตอาสาเนาะค่ะที่ได้แบ่งปันแนวทางโชคลาภของ เจแพรล้านเปอร์เซ็นต์มาให้กับป้าแสงพารวยเนาะค่ะจังใดก็ขอให้ เอฟ ซี โชคดีปังๆมันๆในวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกแปด เด้อค่ะ